Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปน้ำตาลตอนที่สองนะครับจากที่ห่างหายไปหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกนะครับคราวนี้น้ำตาลเนี่ยก็ไปทำการบ้านมานะครับและคราวนี้วันนี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะ ต้องเรียกว่า challenge นะครับท้าทายระดับหนึ่งก็คือมีคนสวนนะครับเขายกนู่นยกนี่ลงมาเนี่ยด้วยความที่น้ำตาลนะครับเคยเฝ้าบ้านนะครับเคยมั่นใจในตัวเองแล้วก็เคยรู้สึกว่าต้องทำหน้าที่แทนเจ้าของควรจะเห่าสิ่งที่เขารู้สึกไปเองว่าควรจะเห่าควรขู่ควรกำราบนะครับวันนี้เรามาลองดูเลยครับว่าจนกระทั่งเราฝึกฝนปรับเปลี่ยนความเข้าใจของน้ำตาลนะครับว่าน้ำตาลเนี่ยจะเข้าใจไหมว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันผิดแล้วเราจะต้องใส่คำสั่งใหม่ๆเข้าไปครับเพื่อให้น้ำตาลอยู่ได้ร่วมกับคนอื่นคนอื่นอย่างมีความสุขแล้วเจ้าของต้องมีความสุขด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันครับว่าน้ำตาลหูหางตาน้ำตาลกับสถานการณ์ที่เจอเนี่ยมันจะทำให้น้องตาลเบาลงได้ไหมไม่เห่าได้ไหม เดี๋ยวรับชมพร้อมกันเลยครับ
ตกลงจะ กระดิกหางใส่เขาหรือตกลงจะ
กระดิกหางไม่ได้แปลว่ามัน friendly นะครับมันแปลว่ามัน confident ตัวเองถ้ามันจังหวะที่มันเห่าเนี่ยแล้วมันกระดิกหางก็แสดงว่ามันมั่นใจแต่ที่ลงมาตะกี้ ผมว่ามันตกใจแต่มันจำได้แล้วล่ะ เฮ้ยทำไมมันอยู่ๆกลับมาขี้ระแวงแล้ววะ พ่อสวัสดีครับ
ยังไอ้นี่อยู่
ไม่มันมันอยู่กับผมมามันไม่ระแวงแล้วนะเวลาผมเคลื่อนไหวเร็วๆอ่ะ ทำไมมันกลับมาระแวงแล้ววะแต่ว่าแสดงว่ามันไปแอบทำหน้าที่มาหน่อยหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าตรงไหน คุณพ่อคุณพ่อดูทุกวันไหม คุณพ่อคุณพ่อเดินหรือจะบอกเขาทุกวันไหม
ก็วัน
หรือว่าคุณพ่อคุณพ่อบ้างพี่เขาบ้าง
บ่ายบ่ายสี่โมงกลับไม่ไม่ บ่ายสี่โมงที่กลับมาจากรับหลานก็จะมา เอาเข้าไปเยี่ยว
พ่อเขาดูทุกเย็นแต่แอร์ดูทุกเช้า
อืม คุณแอร์ก็เดินคุณพ่อก็เดิน ตาตายังโอเคอยู่นะตามันยังดีอยู่นะตามันไม่ไม่กลมแล้วก็ไม่กว้างตามันยังโอเคอยู่นะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยเวลาที่เขาเอาเชือกออกเนี่ย
ฮะ
เขาไม่ยุ่งกับเราอะนะ
ครับ คือเมื่อกี้ผมลองสองอย่างตอนที่ตอนแรกเนี่ยแค่ขยับขากล้องเห่าตกใจแต่เกี้ผมลองกระทืบเท้า ตกใจแต่ไม่เห่าแต่แววตาดีนะ หูว่าผมไม่แน่ใจว่าหูทรงเขาเนี่ยเขามีพลิกไปอย่างนี้ไหมครับอยู่บ้านมีจังหวะอย่างนี้ไหมครับนอกจากแค่เนี้ยมีอย่างนี้ไหม
มี
มีแค่เวลาหมาตัวอื่นเดินผ่านนอกบ้าน
หูอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แบกไปอย่างนี้หรือว่าลูบไปข้างหลัง
เอาลู่ดิเอาเอาลู่ดิครับเอาลู่เอาลู่
ถ้าลูบไปข้างหลังมีฮะ
มี
มีใช่ไหมครับ
มีแต่บ้าน
ไม่น่ารอดถูกไหม ก็แสดงว่ามีอะไรหลายอย่างมันหายไปแต่หางอะไม่โอเค คุณแอร์เดินคุณแอร์จะสนคุณแอร์เดินคุณแอร์เดินเดินคุณแอร์เดินหนึ่งรอบเดินเส้นเดียวเส้นเดียวเส้นเดียวคุณแอร์เดิน เส้นเดียวนะคุณแอร์เดินกลับมา แค่นั้นเห่าปุ๊บเดินเส้นเดียวดึง atten มันครับ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยจนกว่ามันจะเข้าใจ แล้วคุณแอร์ไม่ต้องคุยกับมันนะครับเดินอย่างเดียวแค่นั้นพอ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของมันเลย มีอาการคุณแอร์เดินนะอ่ะเดินรอบเดียวรอบเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุด แต่ตอนนี้มีขู่ไหมเออถามก่อนถามก่อน
ไม่ขู่
อาทิตย์ที่ผ่านมามีมีอาการส่งสัญญาณแบบไม่พอใจกล้าขู่ไหม
ไม่ขู่
โอเคถ้าไม่มีกล้าขู่แสดงว่าเรามาถูกแต่ตอนเนี้ยถ้าพี่บอกไม่ขู่แล้วพี่ก็ไม่มีการถือไม้กันแล้วใช่ไหม
ทางกันละ
ไม่มีแล้ว
คือ
โอเคให้มันลืมลืมไปว่าไม้มันเคยโดนอะไร เอ๊ะแล้วอย่างนี้แสดงว่าถ้ามันอยู่กรงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติอ่าเป็นพี่ชายเป็นลูกพี่ชายเป็นแฟนพี่ชายอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ขู่เขาถูกปะ
ไม่ขู่
อาทิตย์นี้ไม่ได้ยุ่งเลยไงอาทิตย์นี้ไม่มีใครไปยุ่ง
แต่เขาเห็นถูกไหมคือน้ำตามันเห็นถูกไหมว่าเขาเดินผ่าน
น้ำตาลไม่ขู่ใครเลยตอนเนี้ย
แต่ก่อนขู่ไหม
ไม่ขู่ คือ คือเฉพาะแค่ก่อนหน้าที่จะพามาหาครูเอกอะ ที่แบบว่าเขาแบบ
ประมาณสองอาทิตย์เนาะ
เออ ที่เขาอยู่ดีๆก็เปลี่ยน
สองอาทิตย์นะแสดงว่ามันเริ่มมันเริ่มขู่ขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
มันเริ่มใช่มันเริ่มจะ
เพราะว่าเหมือนเขาไม่สบายอะ
นิสัยไม่ดี
ไม่ไอไอตอนไม่สบายคือหายมาแล้วแล้วก็เริ่มมาขู่หรือว่ายังไง
ไม่ ไม่สบายตอนขู่ตอนเริ่มไม่สบาย
ครั้งแรกที่ขู่ก็คือเริ่มไม่สบายแล้วแต่พอมันหายมันก็ยังติดขู่อยู่
อืม พอมันหายมันก็ไม่ขู่นะ
หรือปะ อ้าว งง
ครู
แล้วมาหาผมทำไมถ้าอย่างนั้นงงสงสัย
ไม่ใช่มันขู่คือมัน มันจังหวะพ่วงพอดี คือแบบว่าก่อนมันจะหายมัน มันขู่เยอะก็เลยหาครูเอก แล้วพอวันที่มาก็คือแบบลองยังลุ้นอยู่ว่ามันจะขู่ไหม
อ๋อ ไม่เลยเลยวันนั้นที่มันขู่ผมมันจะโดดชาร์จผมเนี่ยจริงๆมันหายมากี่วันละ
อืม
งงเริ่มงงง
เดียววันสองวันเองไม่ขู่คนในบ้าน
เอา
เอ่อแอร์เขาอาจจะ detail ไปจริงๆวันสุดท้ายมันอาจจะไม่นับ คือถ้าพูดรวมๆนะนิสัยยังไม่ดีตอนนั้นน่ะ
อ่ะฮะ ตอนที่มันเจอผมครั้งแรกถูกไหม
ยังไม่ดี
คือแม่งขู่ขู่ด่าหมดอะขัดใจไม่ได้
ใช่จริงยังไม่ดีคือจะไปนับก็ข้างเดียว
เฮ้ยแต่เดินกับพี่ก็โอเคมันดูร่าเริง พี่ลองหยุดแต่ผมอยากผมอยากเห็นภาพที่แม่งลด defense มากกว่า ถ้ามันมันลด defense ได้สักทีหนึ่งนะปึ๊ก ครั้งต่อไปง่ายละแสดงว่าใจลึกๆอะมันยังไม่ยอมนะแต่มันทำหน้าที่น้อยลงเยอะมาก
ครับ คือช่วงก่อนมานี่ มีอะไรไม่พอใจนะโมโหใช่ไหมฮะพอจะมันโมโหเราใส่อารมณ์ไปปุ๊บมันแง่งทันที
อ่าฮะ คือมันเหมือนมันแรงมาแล้วเราพยายามแรงเพื่อกำราบมัน
ใช่
มันก็แบบยืกเลยอ่ะ
มันมันไม่ถอยมันจะใส่
มันเห่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันหน้าย่นหังหังอย่างเงี้ย
มันเห่าเออที่มันท้าทายคนที่อ่อนแอที่สุดคือแม่ไงจำได้ไหมที่พอคุณแม่เขาจะใส่รองเท้า
อ่าฮะ ใช่ที่ อ่า
อีนี่เข้าชาร์จรองเท้า
แล้วแม่ก็แย่งกลับเลย
แล้วคุณแม่ก็ล้า ก็อีนี่ก็เลยได้
โอ้ยอย่างนี้ผมก็ถือว่าคงโอเคสำหรับหูซ้ายเขาแล้วล่ะ
คือเราเรายึดจากหูซ้าย <laughs> เพราะหูขวาแม่งไม่ลง
แต่ผมว่าได้นะเพราะหูขวามันกระดิกได้
เด็ก
นี่มันนี่มันอยู่บ้านนี่ไม่ใช่อาการขนาดนี้นะหาง
ไม่ได้ดีขนาดนี้ครับไม่ชัดขนาดนี้หรอก
อยู่ที่บ้านหางไม่ลง
ไม่ลงอย่างนี้เลยครับ
ไม่ลง
คือม้วนแบบครั้งแรกที่เราเจออย่างนี้ไหม
ไม่พี่แอนถ้าพ่อจูงมันลงเว้ย
ขึ้นหลัง เออแต่ถ้าพ่อจุงชัดนะพ่อจุงลงเลยนะ
เสียงมาจากไหน
แหม เสียงประหลาดอ่ะคุณแอนลองหยดอ่ะลองดูอ่ะลองลุ้นดูนั่งมาไม่รู้
ไม่นั่งอีนี่ไม่ค่อยนั่งไม่เคยนั่งเลยนอกจากเกา
แม่งเป็นหมาเลิศ
มันเป็นยืนเฝ้าจนชินนะครับจนติดนิสัยแล้วครับ
จะมานั่งต่อเมื่อขึ้นมาหินนั่งคู่กันอย่างเงี้ย
เพราะเพราะว่าเพราะว่าปกติแม่งวิ่งนะคุณเอกมัน
มัน
วิ่งแบบ
วิ่งหน้าบ้านถึงหลังบ้านเนี่ย
เหมือนวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมครับ
วิ่งเฝ้าเลยหมาอยู่ตรงไหนนกเนิกหนูแม่งไล่
เออ
ก็คือไม่ไม่เคยหยุดหยุดพักผ่อนสมองอ่ะ
ไม่เคยหยุดเนี่ยมันช่วง
ทำหน้าที่ตลอดเวลา
มาช่วงนี้ที่ได้ว่าเออสมองได้พักนะ
ก็ดีแล้ว อ่าฮะ
อยู่นิ่งๆเวลาไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะมันก็เงียบ
นอน
นอนใช่ไหม
นอน
ดีแล้วให้มันพักบ้างครับ ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆมันๆฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?